ครับนี่นะครับจะเป็นอัปเดตแผ่นขนแบบใหม่นะครับ จะใช้สำหรับติด แม่เหล็กติดป้ายชื่อแล้วก็เครื่องหมายนะครับนั้นอันนี้จะเป็นแผ่นขนนะครับที่อัปเดตก็คือนี่นะครับ จากเดิมเป็นแผ่นแบบนี้ แผ่นขนนะครับก็คือ ใช้กับหนามตุ๊กแกนะครับนี่นะครับหนามตุ๊กแกจะติดบนแผ่นขนอันนี้จะเป็นแผ่นขนแบบเดิมนะครับจะเป็นขนสองด้าน พับเข้าหากันนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นพลาสติก ที่มีหนามตุ๊กแกนะครับนี่นะครับพลาสติกนี้จะติดด้านหลังนะครับ เพื่อ ประคองไม่ให้แผ่นขนอ่อนตัวมากเกินไปนะครับ เวลาประดับที่หน้าอก แผงแม่เหล็กจะไม่เสียรูปนะครับนี่นะครับ แต่ถ้าลูกค้า เครื่องแบบเข้ารูปนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้แผ่นประคองก็ได้นะครับนี่คือแบบเก่านะครับ นี่ก็คือติดด้านหลัง เป็นพลาสติกประคอง แผงจะไม่บิดผิดรูปมากเกินไปนะครับทีนี้แบบใหม่นะครับ จะเป็นแผ่นขนด้านเดียว ด้านหลังจะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ หนาประมาณ 1.2 มิลนะครับนี่นะครับก็คือ ใช้พลาสติกติดไปหลังแผ่นขนแล้วก็ตัดตามขนาดนะครับ นี่นะครับก็คือ ให้ตัวได้แล้วก็บางลงแล้วก็น้ำหนักน้อยลงนะครับ แล้วก็เป็นการลดต้นทุนของทางร้านด้วยนะครับนี่นะครับก็คือ ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับทีนี้แผ่นขนนะครับที่อัปเดตใหม่ตอนนี้มี 2 ขนาดหลักๆนะครับ ก็คือฝั่งป้ายชื่อ จะกว้างประมาณ 8.5 เซนติเมตรครับ นี่นะครับ 8.5 เซน แล้วฝั่งแพรแถบนะครับ จะกว้างประมาณ 10 เซนนะครับนี่นะครับ ก็คือกว้างประมาณ 10 เซน ฝั่งป้ายชื่อนะครับสาเหตุที่กว้าง 8.5 เซนนะครับ เนื่องจากชุดแม่เหล็กส่วนใหญ่นะครับ ที่เป็นแบบแผงอ่อนนะครับ ก็คือ มีหนามตุ๊กแกด้านหลังนะครับ จะออกแบบให้ กว้างประมาณ 7.5 เซนนะครับ ขนาด ประมาณป้ายชื่อนะครับ ก็คือ 7.5 เซนทีนี้เวลาเอามาประดับนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ เป็นป้ายชื่อ นะครับ ทีนี้เป็นเข็มที่ระลึกนะครับ นี่นะครับ ก็คือจะง่ายในการกะกึ่งกลางนะครับ นะครับ นี่นะครับก็คือใช้ชุดแม่เหล็กติดไปบนแผงนะครับ เพื่อล็อกระยะตำแหน่งนะครับนี่ครับก็คือประมาณนี้นะครับฝั่งป้ายชื่อจะมีหลายขนาดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่นะครับก็คือยาว 8.5 เซน 10.5 เซน 12.5 14.5 แล้วก็ยาวที่สุดคือ 16.5 เซนครับนี่นะเป็นยาวที่สุด เทคนิคสำหรับการเลือกว่าจะใช้ แผงอ่อนขนาดเท่าไหร่นะครับเป็นคนนะครับก็คือ อาจจะลูกค้าอาจจะประดับ ป้ายชื่อเครื่องหมายบนป้ายเครื่องแบบของลูกค้าก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ไม้บรรทัดวัดความสูงนะครับว่าสูงประมาณกี่เซนแล้วก็มาดูขนาดที่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือป้ายชื่อแล้วก็เข็มที่ระลึกนะครับกรณีมีเครื่องหมายอื่นด้วย อย่างเช่นเครื่องหมายนี้นะครับ ก็คือจะใช้แผ่นขนยาวขึ้นก็คือ นี่นะครับ ก็คือติดป้ายชื่อ แล้วก็คือการติดตั้งนะครับลูกค้าติดตั้งชุดแม่เหล็กให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เอา มาประดับบนแผงนะครับโดย กำหนดระยะเองนะครับว่าจะให้ป้ายชื่อกับเครื่องหมายห่างเท่าไหร่นี่นะครับ นี่ครับการติดบนแผงก็คือเป็นการล็อกตำแหน่งนะครับว่า ให้ห่างประมาณนี้เวลาประดับนะครับ เอาฝั่งนี้ไว้ในเสื้อแล้วก็ติดป้ายชื่อด้านนอก แล้วก็กะป้ายชื่อให้ห่างจากแนวตะเข็บกระเป๋าก่อนนะครับ จากนั้นก็ ประดับเครื่องหมายได้เลยตามระยะที่ล็อกไว้นะครับนี่นะครับ อย่างเช่นเข็มที่ระลึก จะมี2แบบก็คือแบบแยกหรือว่าแบบชิ้นเดียวอันนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ นี่นะครับก็คือแบบแยก จะสามารถเว้นระยะห่างได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็คือ หลักๆแผ่นขนก็คือใช้สำหรับติดชุดเครื่องหมายลงบนแผงนะครับเพื่อล็อกระยะตำแหน่งนะครับนี่นะครับส่วน ด้านหลังนะครับอันนี้ติดฟิกแกะไม่ได้นะครับก็คือช่วยประคองไม่เสียรูปมากเกินไปนะครับแล้วก็มีความบางมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับถ้าลูกค้าไม่แน่ใจว่าจะใช้แผ่นขนขนาดไหนนะครับ ผมลืมอีกขนาดก็คือนี่นะครับ แผ่นขนสำหรับติดแปรแถบนะครับ นี่นะครับ แปรแถบจะออกแบบให้ยาวประมาณ10 เซนนะครับนี่นะครับ สำหรับติดแปรแถบ นี้เป็น ชุดแม่เหล็กหุ้มผ้าสีแดงนะครับสำหรับเอาไปติด แทนที่ผ้าสีแดงของเดิมนะครับของเดิมอาจจะต้องถอดออกแล้วก็ติดชิ้นนี้แทนนะครับ นี่ครับก็คือความยาวจะยาวกว่าชุดป้ายชื่อนะครับ แผ่นขนก็เลยต้องยาวขึ้นนะครับนี่นะครับก็คือ จะมี3ขนาดนะครับ นี่นะครับก็คือยาว 10 เซนกว้าง 10 เซนนะครับแล้วก็สูง 8.5 10.5 แล้วก็ 12.5 นี้เลือกตามการใช้งานความสูงของเครื่องหมายของลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่มั่นใจว่าจะใช้แผ่นขนขนาดไหนสามารถแชทสอบถามทางร้านได้ก่อนนะครับ